สวัสดีค่ะ
ใครจะลองทำดูได้ไหมคะ
เฮ็ด เอาเข้ามาเตยตังไว้
เดี๋ยวเราลองทำดูกันนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ ทำเลยค่ะ
เราเหรอ รู้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่า แต่ก็ต้องพยายามค่ะ
แตกแล้ว ไปหมดเลย
โอ้โห โอ้โห สุดยอดมากค่ะ เดี๋ยวจะทำดู อ่ะ มอนใช่ไหม โอ้ เป็นไง แล้วก็สวยก็ได้ มอน มอน
ก็ช่วยที่ห้องนั่นไหม นั่นมันเดียวกะ เปรี้ยวกะ
อะไรเยอะนะ
อะไรวะ เอามานี่นะ
อ๋อ
ถูกกันนี่
ทุบ อ๋อ แล้วก็ปั่นเนาะ
จะนะให้อีกอ่ะ
ทำดู ทำดู
อ๋อ อ๋อ
นี่ยิบ นี่ยิบ นี่
ยิบนี่
คนนี้แค่ นี่ นี่ นี่
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ เงียบขอบเนี่ยมันจำ
อ๋อ นี่เนาะ
เออ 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 จะเออ ก็ได้ปัดอ่ะ
มันแตก
อีออกไป
ใหม่ มือใหม่ มือใหม่
มือใหม่เพิ่งทำวันนี้ แล้วก็ต้อง
เอาออกพองอีกเลย
เออ ใกล้จะเป็นแล้ว อันหนึ่งทำ
เอาปั่นด้วย กำ กำ กำ
ทำลูก
ปิด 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 นี่ครับ
นี่นะคะทุกคน ทำแบบนี้นะครับ ทำเลย วิธีทำเลย
พี่เนาะ
นี่นะคะ
หุย
พังครับ
พัง
พี่ลุง นี่นะคะ
กลับมา
ใช่ไหม
ใจดำ
ถ้ามากลัวมันก็
กำนะ กำนะ กำนะ
โอเค อ่ะ จะได้หรือเปล่า อุ้ย แตก
อีก ขายชมพู่เนี่ย ดูอ่อนนะเนี่ย
น้องกับเอวกับเงินเราเดินประจักษ์
โอเค เรียบร้อยหรือยัง
นะครับ ทำเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน ทำเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ
เอาละครับ ตอนนี้ก็จบคลิปพอดีนะ กำลังจะกลับบ้านแล้ว ขับมอเตอร์ไซค์ บ๊ายบาย โอ้ บ๊ายบาย
ติดตามหน่อยนะคะทุกคน
เออ ว่าที่นั่นเนาะ กดไลค์